นอนติดเตียงมาแค่สิบกว่าวันเอง พี่วิโรจน์วีรบุรุษนะฮะ คุณพี่ทำบุญด้วยอะไรไม่รู้ แต่รู้ว่าถูกกับสมุนไพร ผู้ชายร่างกำยำแบบนี้ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ เขาทำบอลลูนถึงสามเส้น ไม่ว่าจะเป็นโรคเกาต์ที่ attack อยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ก็เบาลงปัสสาวะต่อมลูกหมาก
ก็ดีขึ้น
โอ้โห
โอ้โห
แข็งแรงมาก เดี๋ยวเรามาดู
ขับรถแล้วค่ะอาจารย์นี่ขับรถคันนี้ขับรถ
อ้าว ขับรถแล้วเหรอ
อ่าขับรถขับรถอ่าขับรถจาก
ค่ะ
ไตอยู่ระดับนี้ไม่มีทางที่มันจะหาย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ลองมันก็ไม่รู้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่มี
ตอนแรกบังคับเดินอย่างนี้
คือไม่ได้บังคับเพียงแต่บอกว่าคือไม่มีตัวเลือกก็ให้กินก็
อะไร
เออ
ก่อนที่จะรถเข็นมาเนี่ย เวลาไปห้องน้ำก็นั่งบนเก้าอี้ที่มัน
ที่มีล้อ
เขาก็คาดคิดว่ายังไงพ่อก็เดินไม่ได้ ถ้าเขาเดินได้เนี่ยเขาไม่เตรียมตัวขนาดนี้ แต่ปรากฏว่าไม่ได้ใช้เลย จากคนไข้ที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ก็กลับมาดีขึ้น แพทย์ที่ดูแลทางด้านกระดูกและข้อ บอกว่ามันฟื้นตัวเร็ว ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าว
แล้วดีใจไหมคะ
ตกใจนี่ก็ตกใจเหมือนกันเมื่อวานอ่ะ
ดีใจไหมคะ
ก็ดีใจ
ใจเหมือนกันว่าคือหมอก็รู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าอาการนี้มันมาจาก
ค่ะ ใช่
เส้นเลือดในสมองค่ะ คุณหมอว่าทำไมฟื้นตัวเร็วจัง คุณหมอข้อกระดูกอ่ะ
เขาพูดอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะทำไมฟื้นตัวเร็วจังปกตินะห้าหกเดือน
โอ้
ก็ตกใจแล้วหมอก็ให้ยืดดู
<laughs> เออไหนลองยืดสิคะ แต่โดยภาพรวมก็คือแพทย์ที่ดูแลทางด้านกระดูกและข้อ บอกว่ามันฟื้นตัวเร็ว คุณหมอพูดอย่างนี้ดีใจไหม
ก็ดีใจครับ
ดีใจเนาะ
ครับ
ก็คือเรามาไม่ผิดทางแล้วล่ะ
ที่นอนอยู่จริงๆอ่ะสิบสองวันนะพอหลังจากนั้นก็
เจอกันละดื่มสมุนไพร
นอนนอนแต่ว่าตอนนี้คือโอเคแล้วคือเขาเขาเห็นแล้วว่าพ่อเขาดีขึ้น
อืม อืม
พ่อ
ก็ดีขึ้นยังยืนยันอยู่ ก็ดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญที่สุดแข็งแรงขึ้น ผิวพรรณใสขึ้น ลูกซื้อรถเข็นให้ใหม่เอี่ยมไม่ทันใช้ ไม่ได้ใช้รถเข็น โอ้โห ดูแข็งแรงขนาดไหน ใครจะเชื่อ ยกย้ายเตียงได้
ทำไมหน้าใสจัง ทำไมหน้าใสจังคือพอดูเลือดดูเลือดที่นิ้วมืออะไรเนี่ย
<laughs> อ่าเนี่ย นี่ดูสิเป็นสีชมพูเลย
ดี ดีขึ้นเยอะเลย
เป็นสีชมพูเลยเราชัดเจนตรงนี้นะ แล้วมีหลายคนบอกว่าทำไมถึงต้องกินน้ำอุ่นนิดนึง เพราะว่าน้ำอุ่นมันจะช่วยทำให้หลอดเลือดขยาย แล้วเรากินสมุนไพรไปเนี่ยมันก็ขยาย หน้าเราก็จะแดงเหงื่อเราก็จะออกอย่างเงี้ย มันก็จะรู้สึกมันจะไวขึ้น เป็นคนไข้โรคไตก็เน้นนะคะว่าอย่าไปดื่มน้ำเยอะ เราก็กินสักครึ่งแก้วก็พอ
ถ้าเราเป็นแล้วเราไม่ฟื้นเราก็จะครอบครัวก็จะลำบากลูกอะไรก็จะเป็นห่วงนะครับ
อืม อืม การป้องกันถือเป็นสิ่งดีอาหารอากาศออกกำลังกายนะเหล้าบุหรี่
การป้องกัน ไม่มี
ไม่มีเลยค่ะ
เห็นไหมเหล้าบุหรี่ไม่มีแล้วร่างกายแข็งแรงกำยำนะ เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นการป้องกันถือว่าเป็นหัวใจ ถ้าเรายังเป็นอย่างนั้นอยู่พี่รู้สึกยังไง
ลำบากคนดูแล
ใช่ไหม
ครับแต่ว่าผมก็คิดว่ามันเดินได้
กำลังใจก็สู้
ตัวอาจารย์เองก็เป็นนักวิจัยและจะพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดซึ่งตัวอาจารย์เองก็บอกได้เลยว่าอาจารย์ก็ภูมิใจในงานวิจัยของอาจารย์นะที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองดูในสิ่งที่บางอย่างยาไม่มีหรือบางอย่างกินยาแล้วมีแต่ทรงกับซุดแล้วมีแต่เพิ่มยาเพิ่มยาวันนี้ดีมันดีขึ้นทั้งระบบให้มั่นใจแล้วก็ภาคภูมิใจไปกับสมุนไพรว่าเรายังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายของเรามีทั้งกระชายดำมีก้านตองมีเถาวัลย์เปรียงวิเคราะห์ทดลองแล้วก็ผลิตตัวนี้มาถึงยี่สิบกว่าปีแล้ว
คือคือมั่นใจได้เลยเนี่ยเพราะว่ายาอื่นเราไม่ได้ทานเลย แล้วทีนี้พอเราทานอันนี้แล้วมันดีขึ้น แล้วจะให้เราไปมั่นใจกับยาตัวอื่นได้อย่างไร เป็นจากตัวนี้ถูกไหมคะ สิ่งดีๆที่ทำให้เราฟื้นตัวเร็ว
ไร้โรคโชคดีและมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ไปหาดใหญ่ ไปหาดใหญ่กลับมาแล้ว